สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่าเกี่ยวกับสถานการณ์การส่งออกของโคกระบือในประเทศไทยเรานะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมนะครับ พุทธศักราช สองห้าหกหก นะครับ พบว่าประเทศไทยนะครับ ประเดิมส่งออกเนื้อโคกระบือไปยังประเทศเพื่อนบ้านประเทศเวียดนามได้จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนะครับ ซึ่งมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังนะครับ และเป็นประธานพิธีในการปล่อยคาราวานโคกระบือนะครับ ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งทางกระทรวงเกษตรและพัฒนาชนบทเวียดนามนะครับ ได้ส่งหนังสือแจ้งความ สนใจนะครับ ที่จะนำโคกระบือจากประเทศไทยเรานะครับ โดยที่ ทางเวียดนามเองนั้นก็มาดู ที่ฟาร์มในประเทศของเรา แล้วก็ได้ส่งล่าสุดได้ส่งหนังสือแจ้งข้อกำหนดและระเบียบการส่งออกโคกระบือของไทยไปยังเวียดนาม รวมถึงแจ้งอนุมัติให้ฟาร์มโคกระบือจำนวน สิบสี่ ฟาร์ม สามารถที่จะส่งออกไปยังประเทศเวียดนามได้ โดยที่มีจำนวนทั้งหมด เจ็ดพัน ตัวนะครับ โควต้าของเราคือ เจ็ดพัน ตัว มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกหก นะฮะ นี้เองนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่า โคโคกระบือทางบ้านเรานั้นสามารถที่จะส่งออกได้ เมื่อโคกระบือ ของเรานั้นนะครับ มีสามารถที่จะส่งออกได้แล้วนั้นก็แสดงว่าเป็นสัญญาณที่ดีของชาวเกษตรกรบ้านเรานะครับ ว่าอาจจะสามารถเลี้ยง โคนะครับ แล้วก็สามารถส่งออกทำให้ปริมาณโคในท้องตลาดนั้นลดลง อาจจะส่งผลให้ ปริ โค ราคาโคและก็กระบือนั้นมีมูลค่าที่สูงมากขึ้นในอนาคตนี้ครับ ครับที่ผ่านมานะพบว่าประเทศเวียดนามกับประเทศไทยเป็นคู่ค้าในเรื่องของการ ส่งออกโคกระบือนะครับ จากไทยไปยังเวียดนามนี้เป็นคู่ค้าที่ดีต่อกันเรื่อยมานะครับ แล้วก็ การที่เราสามารถที่จะเริ่มส่งออกวัวนะครับ หรือและก็กระบือนั้นออกได้นั้นก็คือเป็นสัญญาณที่ดีของพี่น้องเกษตรกรบ้านเรานะครับ โดยที่นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรของบ้านเรานะครับ ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้เราบอบช้ำในเรื่องราคาของ ของวัวนะครับ วัวตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ควายและก็กระบือนะครับ ไม่สามารถส่งออก ไปยังประเทศเวียดนามได้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของสารเร่งเนื้อแดงที่เขาตรวจพบ แล้วทำให้ประเทศไทยนั้นโดนปิดกั้นนะครับ เวียดนามไม่รับเนื้อนะครับ ไม่รับโคกระบือจากประเทศของเรานะครับ แล้วก็เพื่อให้เพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับ ผมคิดว่านะครับ เราควรที่จะนะครับ ไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดง ซึ่งเป็นสารที่ผิดกฎหมายนะครับ ทีนี้นะครับการส่งออกโคเนื้อไปยังสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะครับ จะต้องทำการส่งจากประเทศไทย ไปยังสปปลาวก่อนนะครับโดยที่นะครับสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซึ่งกรมปศุสัตว์ได้ส่งหนังสือขอความร่วมมือจากประเทศลาวนะครับ ในการควบคุมการขนส่งข้ามพรมแดนนะครับ ซึ่งหมายความว่าเวลาที่โคของเราหรือว่ากระบือของเราจะออกนะครับ ไปยังเวียดนามนั้นนะครับ เราก็ต้องผ่าน ไปยังนะครับสปปลาวก่อนนะครับ ประเทศลาวก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้ข่าวว่าลาวก็ยินดีที่จะให้ความอำนวยความสะดวกในการขนส่งโคนะครับ จากประเทศไทยนะครับ ไปยังเวียดนามนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของเวียดนามแล้ว เมื่อวันที่สี่กรกฎาคมนะครับที่ผ่านมานะครับ เวียดนามไฟเขียวนะครับ อนุมัตินำเข้าโคกระบือจากไทยนะครับ หลังจากหารือกันยาวนานมากพอสมควรนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ เป็นระยะเวลาถึงหกเดือนนะครับ ซึ่งอนาคตนะครับ เราก็จะ มีแนวโน้มนะครับ ทิศทางของราคา โคและกระบือที่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เราได้รัฐบาลชุดใหม่นะครับ ซึ่ง เราพบว่าเพื่อไทยนะครับเป็น เป็นแกนนำนะครับในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็มีรัฐมนตรีต่างๆนะครับ ที่ได้ ลั่นวาจาไว้นะครับว่าจะทำยังไงการส่งออกของวัวเป็นยังไงนะครับ ที่เราได้ทราบนโยบายก่อนที่จะได้นายกมานะครับ เราก็ติดตามกันต่อไปว่า นโยบายที่ให้ไว้นะครับ หรือแนวโน้มที่ได้ให้ไว้กับเรานั้นจะเป็นจริงอย่างไรนะครับ คอยติดตามอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในภาครัฐเองก็น่าจะส่งเสริมเราอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับ ว่าอนาคตทิศทางการค้านะครับ ทิศทางของราคาเนื้อวัว เนื้อควาย หรือว่าวัวควายของบ้านเรานั้น ราคาจะขยับขึ้นไหมนะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ โคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ ก็ มาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ